สวัสดีค่ะ พบกับเซลตักนะคะ กับรถบ้าน เจ็ด ที่นั่งนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เน้นขับก่อนผ่อนที่ร้านที่นี่ที่เดียวนะคะ กับเซลตัก Kitsadagoodcar นะคะ ทักทายลูกค้านะคะ ผ่านทางแฟนเพจ Facebook อีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบกันช่วงบ่ายนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะอ่ะ ขออนุญาตเข้าไปกดไลค์กดแชร์ใน Facebook ก่อนนะคะ
บอกไม่ตั้งเลยไม่ตั้ง
ลูกค้าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ตั๊กหน่อยนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะตั๊กอยู่ที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะกฤษฎากู๊ดคาร์ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะคะ เขตบางแคกรุงเทพมหานครนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ หรือว่า ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ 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 นะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ พื้นที่อยู่ตรงไหน location อยู่ตรงไหนนะคะโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะอ่ะลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะ ทักทายกันได้เลยนะคะ ดันหนึ่งให้หน่อยนะคะ ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่า วันนี้ใครหารถบ้านอยู่ รถบ้านเจ็ดที่นั่งนะคะ เอามาให้ดูสองคันนะคะ เน้นๆเลยเป็นแบรนด์หลักของเราเลยก็คือแบรนด์โตโยต้านะคะ แล้วก็อีซูซุนะคะ มาเริ่มเลย เดี๋ยวรอลูกค้าเข้ามาก่อน สวัสดีลูกค้าเจ็ดท่านนะคะ ในแฟนเพจ Facebook ตอนนี้นะคะพูดคุยกันได้นะคะ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ใครอยากได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครอยากได้รถบ้านเจ็ดที่นั่งนะคะ ผ่อนยังไงให้สบายกระเป๋านะคะ ดูคลิปนี้เลยนะคะ ลูกค้า คันนี้เลย คันแรกของเรานะคะ คันนี้เป็น Toyota Innova นะคะ Toyota Innova เครื่องดีเซลด้วยค่ะ ลูกค้า คันนี้เครื่องดีเซล สองจุดแปด ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ อ่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด และยังไงนะ ดูโฉมหน้าของเขานะคะ อันนี้คือเป็นหน้าใหม่แล้วนะคะ ลูกค้าเป็นหน้าใหม่เหมือนเช่นแล้วจะเป็นตรงนี้สีดำนะคะ ตัดกับสีเทาของตัวรถนะคะ ตัดกับโครเมียมมาด้วยนะคะ อันนี้คือหน้าใหม่แล้วนะคะ บอกได้เลยลูกค้ารถคันนี้สีเดิมนะคะ สีเดิม สีเทา สีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะคะ รถสวยมากนะคะ มาพร้อมไฟ หน้านะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ ดีไซน์ออกมาโฉบเฉี่ยวมากเลยนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นี้นะจ๊ะอ่ะให้ดูภายภายนอกของตัวรถก่อนนะคะ ลูกค้าใครหาอยู่นะ ตังแนะนำคันนี้เลย หลายๆคนบอกว่าหารถบ้านเจ็ดที่นั่งเนาะ ช่วงนี้กำลังฮิตเลย ลูกค้ามาออกรถบ้านเยอะมากนะคะ มาทีก็เป็นครอบครัวใหญ่เลยนะคะ แปดคน เก้าคน สิบคน เจ็ดคนนะ คันนี้ นั่งได้หลายคนอยู่นะ ลูกค้าเหมาะสำหรับครอบครัวแบบ ครอบครัวใหญ่นะคะ แล้วก็ราคาไม่แพง รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาไม่แพงเลย คันนี้ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ให้ดูสภาพรถรายละเอียดรถนะคะ ทุกอย่างคือเดิมๆนะคะ โอ้ย ทุกอย่างคือเดิมๆนะคะ ให้ดูด้านข้างนะคะ ไม่มีรอย ขีดข่วนใดๆเลยลูกค้าแม็กก็ยังใหม่อยู่นะคะ ยางนะคะ ดอกยางยังอยู่ครบนะคะ บอกได้เลยว่าลูกค้าได้คันนี้ไปเอาไปใช้งานได้เลยนะ เอาไปใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็ มาพร้อมไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างด้วยนะคะ ค่อนข้างจะครบเลยนะคะคันนี้ ขอบยางประตูยังแน่นนะคะ ยังแน่น นะ พูดถึงตัวรถนะคะ อันนี้ให้ดูสภาพรถนะคะ ลูกค้าดูรายละเอียด detail รถนะคะ ด้านข้างด้านหลังนะคะ ทุกอย่างเดิมๆนะคะ ที่ปัดน้ำฝนนะคะ ยางยังยังใหม่อยู่เลยนะคะ ลูกค้าไฟด้านหลังดวงใหญ่มาก โลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ ด้านล่างของเขานะคะ จะมีเซ็นเซอร์ด้วยกันสองจุดนะคะ อันนี้คือเป็นชุดแต่งของเขานะคะ มาชุดแต่งของเขาเลย มากับรถเลยนะคะ ลูกค้ามากับรถเลยคันนี้
สองจุดแปดดีเซลตัวจี
คันนี้ไม่มีกล้อง เครื่อง สองจุดแปด ดีเซลตัว G ค่ะ ลูกค้าคันนี้ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
เปิดเปิดเปิดท้ายด้วย
นะคะ เปิดท้าย อ่า และจะเห็นได้ว่าเบาะพับอยู่ ก็คือคันนี้คือพับเบาะหลังได้นะคะ ลูกค้าพับเบาะหลังได้ เผื่อว่าลูกค้าอยากนั่งเบาะคู่หน้าด้านหน้าสองแถวนะคะ ด้านหลังใส่ของ ลูกค้าจะไป ต่างจังหวัดนะคะ ไปเที่ยวนะคะ คันนี้สามารถ ขนสัมภาระได้ วางของได้ค่อนข้างพื้นที่เหลือเฟือเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ detail ของเขารายละเอียดนะ ด้านหลังนะเขาจะมีไฟตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ด้านหลังมีไฟตรงนี้ให้ด้วย แล้วก็ อันนี้ อันนี้คือ
พามาดูกระบะแต่ง
อันนี้คือบรรยากาศสดๆเลยนะ แอบกระซิบว่าลูกค้ามาดูรถ สดๆเลย สดๆเลยนะคะอ่ะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าให้ดูรายละเอียด detail ของตัวรถนะคะ บอกได้เลยว่าไม่ใช่แค่รถครอบครัวนะคะ นั่งได้หลายคนด้านหลังพับเบาะได้นะคะ หลังสุดแถวหลังเลย พับเบาะได้หรือว่าเอาเบาะออกก็ได้นะคะ อันนี้บอกได้เลยลูกค้าซื้อไปนะ ครบเลยนะ ครบเลยแล้วเป็นแบรนด์ตลาดนะคะ ไม่จุกจิกนะคะ เป็นแบรนด์โตโยต้า
แต่งรอบคันสโป๊กสปอยเลอร์
นะ แล้วก็คันนี้ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ มีสปอยเลอร์นะคะ มีทุกอย่างค่อนข้างครบเลยนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าลูกค้าเอาไปลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลูกค้าออกรถไปผ่อนแบบไม่สูงมากเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ อ่ะด้านนอกประมาณนี้เดี๋ยวพาดูด้านใน นะคะ พาดูด้านในว่า รายละเอียดด้านในเขาจะเป็นยังไง อ่ะ อันนี้ก็บรรยากาศสดๆนะคะ ลูกค้ามา ดูรถกระบะนะคะ ดูรถกระบะเดี๋ยวเรามาด้านนี้ดีกว่านะคะ อันนี้ให้ดูภายในนะคะ อันนี้คือคอนโซลด้านหน้านะคะ ลูกค้าคือรถปี สองพันสิบเจ็ด คือปีไม่ต่ำมากนะคะ ให้ดูออปชันเขาค่อนข้างครบเลยนะคะ ให้ดูออปชันเขาคันนี้ค่อนข้างครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอ ดี วี ดี นะคะ เป็นจอถอยนะคะ ลูกค้า อันนี้คือใช้งานได้ปกติเลย มีแอปพลิเคชัน มีทุกอย่างครบเลยนะคะ ลูกค้า บอกเลยว่าลูกค้าได้คันนี้ไปก็คือครบนะแอร์ดิจิตอลนะคะ คอนโซลกลางด้านล่างคือเรียบหรูมากคันนี้นะคะ เรียบหรูมาก แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นระบบ ไฟนะคะ เป็นระบบไฟ นะ บอกเลยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครบนะคะ ใช้งานง่ายใช้งานสะดวกนะคะ ที่สำคัญ ให้ดูเลขไมล์หน่อย ไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ คันนี้ไมล์ประมาณ เก้าหมื่นหกพัน นะ ไมล์ประมาณ เก้าหมื่นหกพัน ออปชั่นค่อนข้างเต็มเลยนะคะคันนี้ บอกเลยลูกค้าได้ไปนะคะ รถครอบครัวราคาประหยัด แล้วก็เบาะสามแถวนะคะ ให้ดูด้านหลังหน่อย บรรยากาศด้านหลังเป็นยังไงบ้าง
เอาผ่าน
เหมือนเอาผาดเนาะ
อืม
ความรู้สึกเหมือนลูกค้านั่งอยู่ในรถเอาผาด แต่ว่าไซส์เล็กลงมานิดนึง บรรยากาศกับความรู้สึกคือเหมือนกันเลย เหมือนกับลูกค้านั่งเอาผาดเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้คือออกแบบมา เป็นรถครอบครัวโดยเฉพาะเลยนะคะ บอกเลยทุกอย่างครบนะคะ แอร์ด้านหลังนะคะ ให้ดูแอร์ด้านบน เบาะสามแถว แอร์ราวหลังคานะคะ บอกเลยว่ารถน่าใช้มากลูกค้า เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่นะ เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ๆนะ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟ ไม่ว่าจะเป็นแอร์นะคะ รถคันนี้คือบอกเลยว่าพร้อมใช้งานนะคะ แล้วแอร์ด้านหน้าเขาก็ให้มาเยอะเหลือเกินนะคะ เย็นมากนะคะ ตรงนู้นตรงนี้ นะ แล้วก็คือรถสวยน่าใช้ลูกค้าราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าจัดได้เต็มฟรีดาวน์นะคะ จัดได้เต็มฟรีดาวน์ และคันนี้รถบ้านแท้ๆประวัติดีมากนะคะ รถสวยไมล์แท้ไมล์เก้าหมื่นโลลูกค้า ลูกค้าทำอาชีพอะไรมาออกได้ทุกอาชีพเลย แล้วก็ผ่อนยาวสูงสุดไปเลย แปดสิบสี่ งวดนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แถมได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปอีกต่างหากนะคะ ทำยังไงบ้างง่ายมากเลย เดี๋ยวค่อยบอก <laughs> ว่าทำยังไงนะคะอ่ะให้ดูรายละเอียดรถอีกทีนึงในส่วนของเบาะเขานะคะ เขาจะเป็นเบาะเหมือนเป็นเบาะเบาะผ้า ใช่ไหม เป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะใหญ่เลยอะ่ะ เหมือนเบาะสปอร์ตเลยอะ่ะแบบ แล้วเบาะก็คือยังแน่นอยู่เลย สะอาดเรียบร้อย ยังไม่มียุบไม่มีใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ด้านหลังเหมือนกันนะคะ ผ่านการใช้งานมาน้อยมากนะคะ รถเนี่ยดูง่ายมากเลย ใช้งานมาเยอะมาน้อยสภาพยับเยินหรืออะไรยังไง ดูได้ที่เบาะนะคะ เบาะอันนี้คือแทบจะไม่ได้ใช้งานเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยแทบจะไม่ได้ใช้งานเลย เนี่ยเพิ่งเหมือนอารมณ์เหมือนเพิ่งได้มาเปิดตอนที่ไลฟ์สดนี่แหละ ลูกค้าบอกอยากดู Fortuner ใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาแวบไปดูนะคะ Fortuner แต่คันนี้บอกได้เลยลูกค้าเหมือน Fortuner มาก แค่ลดไซส์ลงมานิดนึงอะ Fortuner เขาจะกว้าง แต่คันนี้คือ ลดไซส์ลงมานิดนึง แต่บรรยากาศหรือความรู้สึกภายในเหมือนนั่ง Fortuner หรือว่านั่ง Alphard เลยนะคะเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้มาก เหมาะมากเลยสำหรับลูกค้าที่อ้าวอยู่ทางนี้เหรอ <laughs> เหมาะมากเลยสำหรับลูกค้าที่ ครอบครัวมีหลายคนนะคะ
ฉุกเฉินด้วยปิดไฟฉุกเฉินด้วย
เปิดไฟฉุกเฉินเนี่ยเหรอ
กดกดเลยโอเค
นี่ไง
ดับเครื่อง
ใช้งานได้ปกตินะคะ ทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวพาดูคันนี้แล้ว เดี๋ยวเรามีอีกคันนึงนะคะ มาเทียบกันว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะคะ คันนี้ย้ำอีกที Toyota Innova นะคะ เครื่อง สองจุดแปด G Wagon นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถสวยชุดแต่งรอบคันนะคะ ไม่มีชนเฉี่ยวพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน รับประกันให้เลยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนสูงสุด แปดสิบสี่ งวด ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะคะ คันนี้ หรือว่า เทียบดูอีกคันหนึ่งเผื่อลูกค้าอยากได้สีที่แบบเป็นดุ นะ สีที่แบบดุดันก็จะต้องเป็นคันนี้เลย ไม่ไม่ไม่พลาดเลยนะคะสำหรับ Isuzu นะคะ Isuzu Mu-X คันนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าลูกค้าแนวแบบสายแบบ ดุดันเท่นะคะ สีดำแบบนี้ Isuzu Mu-X คันนี้นะคะ เครื่อง สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด เหมือนกันนะคะ เครื่อง สามจุดศูนย์ ดีเซล ปี สองพันสิบเจ็ด เหมือนกันนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะมาแบบ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ ดีไซน์ออกมาโฉบเฉี่ยวมากนะคะ เป็นสไตล์ของ Isuzu Mu-X นะคะ เขาจะเป็นตัวรถสีดำแล้วด้านล่างของเขาเนี่ยจะเป็นสีเทานะคะ ตัดกันกับโครเมียมตรงนี้นะคะ อันนี้คือ เป็นดีไซน์ของเขาที่ออกแบบมาหล่อดุนะเท่ทันสมัยสไตล์แบบโฉบเฉี่ยวมากนะคะ ลุยๆนะคะคันนี้อ่ะ ให้ดู ล้อนะคะ ยังใหม่อยู่เลย แม็กไม่มีรอยขีดข่วน อันนี้รับประกันสาบานได้ อันนี้ให้ดูสดๆเลยนะคะ คือล้อแม็กเขายังใหม่อยู่เลยนะคะล้อยางก็คือยังยังมีดอกยางติดอยู่เลยสำหรับคันนี้นะคะ สีเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีเปลี่ยนไม่มีขัดสีแก้สีใดๆทั้งนั้นนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ กระจกก็คือสีเดียวกันกับตัวรถเลย มีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ ลูกค้า
สี่ประตูสี่ประตู
บันไดนะคะ รถสไตล์นี้ก็ต้องมีบันไดนะคะ ขึ้นรถลงรถสะดวกนะคะ แล้วก็มือจับโครเมียมลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ detail ต่างๆ ที่มากับตัวรถขอบยางประตูนะคะ ทุกอย่างก็คือยังแน่นยังใหม่อยู่เลย ไม่มีสึกหรอนะคะ ลูกค้า อ่ะ มาดูด้านหลังกันบ้าง เปิดไฟเลี้ยวโชว์ เปิดไฟฉุกเฉินโชว์นะ ด้านหลังนะคะ สวย สไตล์ MU-X หายใจไม่ทันเหนื่อย นะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ครบเลยนะคะ บอกได้เลยว่าไอโครเมียมตรงนี้ลูกค้าให้พี่ตากล้องซูมดูใกล้ๆรถปี สองพันสิบเจ็ด ผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆ เพราะว่าเขาเป็นโครเมียมนะ โดนอะไรนิดหน่อยก็จะเป็นรอยเลยเนาะ แต่ว่าคันนี้ไม่มีรอยเลย ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยลูกค้า แล้วก็ด้านล่างเหมือนกันค่ะ ด้านล่างคือจะเป็นสีเทานะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยกันสองจุด ให้ดูด้านหลัง อ่ะ เบาะพับได้นะคะ เบาะพับได้ลูกค้า ไม่ต่างกับ Innova เมื่อกี้นะ เบาะพับได้นะ ด้านหลังก็คือเผื่อลูกค้าแบบไปเที่ยวกันหรือว่าไปแคมปิ้งนะคะ รถคันนี้สามารถพาลูกค้าไปได้ทุกที่เลยนะคะ ไปเที่ยวสามารถเอาของสัมภาระไว้หลังรถได้นะคะ บอกได้เลยว่าลูกค้าได้ไปลูกค้าไม่ต้องคือสบายใจหายห่วงไปได้ทุกที่นะคะ อ่ะ ให้ดูน็อตนะคะ น็อตคือไม่เคยแกะไม่เคยขยับเลยนะคะ รถคือรถแบบไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะบูทตรงนี้ก็ยังแน่นๆอยู่เลยนะคะ ลูกค้าผ่านการใช้งานมาน้อยมากบอกเลยนะคะ รถนี่คือดูง่ายมากนะคะ เป็นมือสองก็จริงแต่ว่า เราต้องดูว่าการใช้งานของเขานะคะ ไม่ได้ยับเยินไม่ได้แบบใช้งานมาเยอะนะคะอ่ะคันนี้มีกล้องมองหลังให้ด้วย มาแล้วกับรถนะคะอ่ะดูภายในกันหน่อยนะคะสำหรับคันนี้ ภายในของเขานะคะ จะเป็นสีดำเหมือนตัวรถเลยนะคะ
สีดำแล้วก็แต่ง เป็นแบ็ค
แต่งด้วย Piano Black
เป็นแบ็ค
นะคะ คันนี้บอกเลยว่า ผู้ชายขับก็เท่เลยอ่ะ คันนี้หล่อเท่เหล่ท่อ <laughs> ผู้ชายขับหล่อเท่ ผู้หญิงขับก็ลุยๆนะคะ ใช้แบบขับได้ทุกเพศเลยคันนี้นะคะ เพราะว่าเขาดีไซน์มาแบบโฉบเฉี่ยวเหมาะสำหรับลุคที่แบบลุยๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นรถบ้านเจ็ดที่นั่งลูกค้า จะไปกันกี่คนนะคะ ขึ้นเลยนะคะ
สว่างเหรอ
ราคาเนี่ยก็ประหยัดมากนะคะ
เบาเกิน
คันนี้ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
อืม
บาทนะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ดเครื่องดีเซลด้วยประหยัดน้ำมันนะคะ
อืม
เครื่องดีเซล สามจุดศูนย์ นะคะ อ่ะ ให้ดูออปชั่น มีจอมาให้เรียบร้อยนะคะ มีจอมาให้เรียบร้อย
กดดิกดกดดิกดยอมรับดิ
พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน
กดยอมรับกดยอมรับ
กดยอมรับ
อืม
นะคะ
เฮ้
มี
Navigator
navigator เรียบร้อยนะคะ มี navigator เรียบร้อยนะคะ แอร์ดิจิตอลนะคะ บอกได้เลยว่า
จอของเคนวู
เออน่าใช้นะ คันนี้น่าใช้นะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้รถบ้านแท้ๆเลยให้ดูไมล์ไม่โกงนะคะ ไมล์ประมาณแสนต้นนี่คือใช้งานมันน้อยมาก แล้วก็ บอกเลยลูกค้ารถไมล์ประมาณนี้คือใช้งานมาน้อยมาก
มีหลังกล้องปะ
แล้วก็มี
หลังกล้อง
หลังกล้องด้วยกล้องหลัง
กล้องหลัง
<laughs> มี
ก็พูดตามกูดิ
มีกล้องหลังด้วยนะคะก็คือ
ผมพูดพูดก็พูดตาม
<laughs> มีกล้องหลังด้วยนะคะ ลูกค้ากระจกตรงนี้ก็คือสำหรับลูกค้าที่ อยากแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็คือมีกล้องบันทึกนะคะมันก็จะ
เขาเรียกว่ากล้องบันทึก ใช่เผื่อมีใครมาจูดตูดเรา
ใช่แบบเราก็จะมาบันทึกอยู่ตรงนี้เลยเรียบ่ร้อยนะคะ
อืม ใช
คันนี้คือลูกค้าได้ไปคือได้ไปครบทุกอย่างเลย ลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะคะ
ได้เบาะหนังด้วย
ในส่วนของเบาะเขาก็เป็นเบาะหนัง
ใช่
เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ
ฝั่งนู้นฝั่งฝั่งคนขับที่ใช้ไฟฟ้าป่ะลองเอามือค้ำๆดูสิ ใช่ไหม
เบาะหนังไฟฟ้าค่ะ
อ่าคนขับข้างเดียว
ใช่ไหม
Amazing
Amazing ปะล่ะ
งานแน่
พี่ตากล้องก็นะคะเบาะฝั่งคนขับนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ลูกค้าเป็นเบาะไฟฟ้าก็คือใช้งานสะดวกเวลาเราขับไปไหนมาไหน เราไม่ต้องมัวแต่ไปกดไปอะไรเนาะแค่ปรับไฟฟ้ามันก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะ
สะดวกสบาย
สะดวกเลยนะคะอ่ะให้ดูด้านหลังว่ามีออปชันอะไรบ้างนะคะ เปิดเข้ามาก็จะเจอ เจอจอ
มีวีทีวีที
จอทีวี
จะพูดตาม
จอทีวีนะคะ ลูกค้าบอกเลย อ่ะ ครอบครัวหลายคนใช่ไหม มีลูก มีคุณแม่ คุณพ่อ คุณปู่ คุณย่า คุณหลานนะคะขึ้นเลยด้านหลังนะคะ
คุณตาคุณยาย
เปิดทีวีปุ๊บ อ่า ดีนะ เบาะก็เป็นเบาะหนังดูแลรักษาง่ายนะคะ เป็นเบาะหนังดูแลรักษาง่าย เบาะหลังพับได้นะคะ ถ้าไม่ได้ใช้งาน เอาไว้ใส่ของกระเป๋าใดๆก็ได้ ตรงนี้ตรงกลางก็จะมีที่พักแขนที่วางแก้วนะคะ ซื้อคันนี้ไปนะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเลยอ่ะ คันนี้คือเอาไปแล้วใช้งานได้เลย
ที่ชาร์จแบตด้วย
นะคะ มีที่ชาร์จแบตด้วยเหรอสองจุดด้านล่างนี่ใช่ไหม
อ่า
มีที่ชาร์จแบตด้วยนะคะ ด้านล่างนะคะ อ่ะ พับเบาะโชว์ไปหนึ่งที พื้นที่กว้างมากเลยนะคะคันนี้ ใครเล่นรถแบบนี้นะคะ ลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ แล้วรถปี สองพันสิบเจ็ด ขับสอง ไมล์แสนต้นนะคะ ไมล์ใช้งานมาน้อยมากนะคะ มีจอ navigator นำทาง ออปชั่นคือครบเลย ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาหันลงไปเยอะมากเลยนะ ราคาเนี้ย ถ้าเทียบกับสภาพรถนะคะ ถ้าเทียบกับสภาพรถก็คือลูกค้าคุ้มเลย แล้วก็ผ่อนสูงสุด แปดสิบสี่ งวด ลูกค้าจะผ่อนประมาณ หมื่นสามพัน นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าทำอาชีพอะไรมา ออกได้แบบทุกอาชีพเลยนะคะ ขอแค่เข้ามาคุยเงื่อนไขกันนะคะ หรือว่า ตอนนี้มีโปรอยู่นะคะ ขับก่อน เน้นขับก่อนผ่อนทีหลัง ผ่อนทีหลังก็คือลูกค้าไปผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้คือ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลูกค้ากับรถมือสองนะคะ มีที่นี่นะ Kitsadagoodcar นะคะ อยู่เส้นกาญจนาบางแคนะคะ ลูกค้าถ้าอยากเข้ามาเช็คเครดิตนะคะ เข้ามาดูรถ เข้ามาดูเช็คเงื่อนไขกันนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาได้เลยนะคะ หรือถ้าลูกค้าไม่สะดวกมานะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการส่งเซ็นไฟแนนซ์ นะคะ มีบริการส่งเซ็นไฟแนนซ์ พอจัดไฟแนนซ์ผ่าน เรามีบริการเอารถไปส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกมาดูรถจริงๆนะคะ ของเราบอกได้เลยไว้ใจได้นะคะ เพราะว่าของเราอยู่ในเอ่อ เขาเรียกสมาคมรถมือสองของประเทศไทยนะคะ มีรถมากกว่า เจ็ดแปดร้อย คันแล้วตอนนี้นะคะ บอกได้เลยว่ารับประกันเลยนะคะ รับประกันให้เลยนะคะ Kitsadagoodcar ของเรานะคะ แต่ถ้าสะดวกเข้ามาก็เข้ามาดูได้เลยนะ
อืม
โทรหาได้เลยนะ ศูนย์ แปด สาม สอง สอง สองสอง
กดปุ่ม
สอง ศูนย์สาม
สตาร์ทสตาร์ท กดปุ่มดับรถ
อ่ะ นะคะ วันนี้เอามาให้ดูกันสองคันนะคะ สำหรับ Isuzu Mu-X เครื่อง สามจุดศูนย์ ขับสองนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ Toyota Innova นะคะ รุ่น G Wagon นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด เหมือนกัน หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถปีเดียวกัน แต่ว่าต่างกันที่สเปคและสไตล์นะคะ อยู่ที่ว่าลูกค้าเลือกใช้แบบไหนนะคะ ถ้าอยากได้แบรนด์ตลาด อ่ะ แนะนำราคาที่ไม่สูงมาก Toyota Innova นะคะ ความรู้สึกที่นั่งด้านในเหมือนนั่ง Fortuner เหมือนนั่ง Alphard นะคะ ลูกค้าคันนี้ หรือว่าลูกค้าอยากอัพสเปคมานิดนึง อยากได้แบบลุยๆนะคะ คันนี้เลยนะคะ Isuzu Mu-X นะคะ เครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด เหมือนกัน เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยทั้งสองคันนี้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ ขับก่อนผ่อนทีหลังเหมือนกัน แค่ว่าลูกค้าเข้ามาคุยเงื่อนไขกันได้เลยนะคะ หรือว่าทิ้ง ไลน์ ไอ ดี ไว้นะคะ หรือว่าโทรติดต่อเข้ามา ศูนย์ แปด สาม สอง ส สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ โทรเข้ามาหาแอดมินได้เลยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากไว้สองคันนี้นะคะ ลูกค้าเผื่อว่าลูกค้ากำลังหารถบ้านเจ็ดที่นั่งไว้ใช้อยู่ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ฝากอีกนิดนึงช่องทางการติดต่อนะคะ Kitsadagoodcar ของเรานะคะ มีทั้งแฟนเพจ Facebook นะคะ YouTube TikTok นะคะ ใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยนะคะ Kitsadagoodcar นะฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าเราอัปเดตข่าวสารตลอดเลยนะคะ แล้วก็ ลูกค้าถ้าอยากจะดูรถนะคะ เรามีเว็บเพจของกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ลูกค้าเข้าไป ดับเบิลยู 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 ดอท ดูรถมือสอง ดอท คอม นะคะ เข้าไปดูได้เลยนะ มีรายละเอียดข้อมูล รูปรถราคานะคะ สามารถเข้าไปคำนวณค่างวดคร่าวๆด้วยตนเองก็ได้นะคะ ลูกค้าฝากไว้ด้วยนะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปก่อน สวัสดีค่ะ